สวัสดีครับตาครับเล่นด่านโจรครับ กินหัวเลย
ไหนไหนเอาดิ เฮ้ย
มันเป็นแตงโม
จะโยนใส่หัวคนเหรอเนี่ย เฮ้ย แอก อืม ดีดีเฮ้ยนี่มัน
ระเบิด
ระเบิดเหรอ
ระเบิดแรงกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตูม
หนึ่งคน
อุ้ย มันมีอัปเกรดด้วยเหรอ
อุ้ยกันเข้าแล้ว
โอ้ตอนตึกสูงเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
กล้วย ซื้อกล้วย
นี่
กล้วย นี่อะไร มะขาม
ปาก
พิซซ่า ตรงนี้
เบาเบา
อู้
เฮ้ย ไหม บอกให้เบา เอ้า เดี๋ยวจะบ้อง สักที ตีกัด โอ้
พิซซ่า
อ่ะอย่าไปบอกน้องสิ
ได้ตึกสูงแล้ว ได้ตึกสูง
เบา
แตงโม
ตั้ง สูงสุดยัง
ถึงแล้ว เข้าเพื่อนแล้ว มันมีห้องน้ำ
อืม
ระเบิด
น้อยไหน
ถล่ม
โอ้ย
โดนคน แตงโม เจอสวกคนแตกเลย ต้อง เปิด เปิด
ตูม อันนี้ตอนแต่งตัวเป็นใครเนี่ย
แป้ง
เฮ้ย แต่งตัวเลียนแบบเขาเหรอ ไม่
แต่มันมีเสื้อสีขาวไง
เหรอแล้วพี่แป้งใส่เสื้อสีอะไร
สีแดง
เหรอ ตูม
มันต้องเหมือนกันไงถึง
อ๋อ
มันจะเหมือนกันไง อุ้ยเร็วนะเนี่ย
ใส่หมวก อันนี้ใส่หมวกเลียนแบบพี่แป้งเหรอ
มันต้องเหมือนกัน
อืมมันต้องคือเสื้อสีแดงเหรอ อ๋ออ๋อ ตูม
โดนกัน
เฮ้ยทอยหนึ่งทอย
เก่งไงเก่ง เปิดอยู่มือ
อืมอืม
โอ้ยเยอะจัง
นี่มันแจ๊สมีแจ๊สไม่เป็นให้เนี่ย เอาคิวหลุดลองไปต่อเอาฟรีด้วยนะ นี่ มาช้า พิกัดในมาชนะได้เลย
แตงกวาโดน
โอ้โห แล้วนี่มันซื้อได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ย
ชื่อได้แล้ว
เออ คืออะไรถก
กล่อง
เฮ้ยกล่องเฮ้ยกล่องมีเด็กด้วยเหรอ
ร้องไห้
ฮะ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 
เด็กเด็ก
ฮะ ตูม
เด็กหัวขาด
มันซื้อได้ยัง
ยังไงอ่ะ
เออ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  เนี่ยมันซื้อได้เลย ซื้อได้ยัง
ยัง
ยังอ๋อเนี่ยมันขาดอยู่นิดนึง ต้องเป็นเลข6ก่อน อุ้ยเนี่ยซื้อได้แล้ว
ยัง
เนี่ยซื้อ อุ้ย ถัง ซื้อถังยักษ์ได้นะเมื่อกี้
โยนมันสองหัว
เนี่ย
มันเอาเยอะไง
ตุ้ม ใช้ถังโยนมาดิถังเออ
มีแม่อยู่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ให้แมว
พี่แป้งแกล้งคนเหรอเนี่ย
มีแมวนั่ง เจอแมวนั่ง
เฮ้ย เฮ้ย ตูม
เอาแมว
โอ้ยเกือบ ต่อไปคืออะไรเค้กเหรอ อุ้ย
1,800เอง มีแมวอยู่สักขั้นนายอยู่เว้ย
เสียงลูกเลย กินน้ำ ตูม
มีแมวด้วย ระเบิดเหรอบอก
ระเบิดมันกาก
โหดมันแรงกว่าเหมือนที่จะเอง โอ้เฮ้ยมีชักโครกแล้วด้วย โยนใส่ชักโครกเลย ระเบิด อุ้ยตึกนี้จังสวยอ่ะ จะได้แล้วจะได้ตึกสูง ขอมาห้องน้ำมีหนึ่ง ขอมาห้องน้ำหน่อย อยู่ห้องน้ำดีกว่า อยากอยู่ห้องน้ำ ด้วย เมียวเมียว ตึก เบื่อเลย
Oh, you never know what's going on here. Here's a little cat, here's a little cat, here's a little cat, here's a little cat, cat. You never know what this cat's gonna do. Yeah, here's a little cat, you never know what he's gonna do.
ได้ไหม สวยจัง
ใช่เหรอ
ตึกจังสูงแล้ว ตึกสูงอ่ะ ตึกสูง
ระเบิดเวลา เฮ้ย มีคนโยน
ตัวสู้
ตูม พี่แป้งซีบิงแกล้งเหรอ
ใช่ไง
จะจะจะ จะจะจะ ตันตันตันพรุ่งนี้อยากไปสะพานเหล็กเปล่า
ไป
สะพานเหล็กกลางคืนอ่ะ ไปเปล่าไปดูอะไรอยากได้อะไรแฟคทอรี่
ไปจะตอกลี
บัตรอ่ะ
ได้หมด
อยากได้วูดดี้ไหม
ก็อยากได้หมดเลย
อ๋อ อยากได้หมูไหม
ได้
อ๋อ
เจสซี่ด้วย
เออ
มันมีเยอะ โอ้ยคนได้เลยอ่ะมีทองด้วย
ตู้ม ไม่เล่นไป เฮ้ย อ่า อ่า อ่า
เออ
น้องไงเนี่ย
Little cat, you never know what he's gonna do.
น้องนายเหรอ
ไหน
โอ้สูงเหรอ
โอ้ยอยู่ตรงท้องฟ้าเลย
ระเบิดมันเบา
แรงกว่า
ต้องใช้ไอ้นี่มันถึงจะได้เงินเยอะ โอ้ย ยิ่งสูงยิ่งได้เงินเยอะ โอ้ เหมือนไหมมันจะได้เงินเยอะ ตั้ง40,000กว่า ว้า ไอ้ตันตึกสูงสุดเลยเนี่ย
ตึกเล็กนิดหนึ่ง
โอ้ มอื้อหือ มีแมวด้วย
แมว
นี่ตันซื้ออย่างอื่นได้แล้วซื้อเค้กได้แล้ว เฮ้ยเค้กยักษ์
คลิกไปนะ
ย้า
แกล้งคน มันซื้อได้ด้วยเหรอ เติมสิโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้เยอะเลยเยอะเลย ตูมอุ้ย
ได้เติมอ่ะ มาใส่ตึก
เฮ้ย เฮ้ยปลาใส่ตึกคนอื่นเหรอ
<laughs> ป่าได้
อ๋อ
ซิกเก็ตลิกกี้
ตูม
แมว นั่งสักครู่
นี่ตันต้องไปอัพสีเขียวๆมากเพราะมันจะเพิ่ม เออ ใช่ไหมอ๋อมันเป็นโลบัฟ
ไม่รู้ อันนู้นตึกอย่างเท่ โคไปแล้ว มีเค้กให้เพื่อนดีกว่า ให้เค้กเพื่อน เป็นเพื่อนได้ เอาเค้กไปให้เพื่อน ให้ทักโทรมา เค้ก คืออะไร โอ้ย
โอเค โอ้ นี่ไงไปซื้อนี่ดิ อุ้ยลูกบอลยักษ์
โอ้
โอ้
ลูกบอลเล็กเหมือนยักษ์เลย เราจะได้ จะแตกไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะแตก
โอ้
ไม่แตกเลย
เดี๋ยวต้องจบคลิปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวรอตานี่ก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ตูม
โบลิ่ง